ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจเกียรติยศสิทธิป้อมชื่อเล่นชื่อออฟครับอายุ 24 ปี
อยากทราบแรงบันดาลใจในการอยากเป็นตำรวจครับ
แรงบันดาลใจในการอยากเป็นตำรวจนะครับเพราะว่าตำรวจเป็นอาชีพที่มั่นคงแล้วก็มีสวัสดิการให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัว
สอบมาทั้งหมดกี่ครั้งครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ครับ
สองครั้งที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
2 ครั้งที่ผ่านมารู้สึกว่ายังเตรียมตัวมาไม่พอครับ แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ได้แนวข้อสอบ
แล้วการเตรียมตัวครั้งที่ทำให้สอบได้นี้เตรียมตัวยังไงครับ
ก็อ่านแนวข้อสอบมากขึ้นแล้วก็ ติดตามเพจติวทาง Facebook อะครับเพจติวจริงๆถ้าติดตามผมติดตามทุกเพจ เพราะว่าแต่ละเพจมันจะมีเทคนิคที่แตกต่างกันหรือว่าอาจจะมีช้อยหรือว่าข้อสังเกตของแต่ละเพจที่ มันทำให้เราจำได้ หรือว่าทำให้เราทำข้อสอบได้เร็วขึ้น
แสดงว่าเราไม่ได้ติวโดยตรง
ไม่ครับไม่เพราะว่าปกติทำงาน
อ๋อแต่เราก็
แล้วก็ไม่มีเวลาอ่านหนังสือ
ทำงานละ ทำงานอะไรมาก่อนครับ
อบตครับ
อ๋อแล้วแบ่งเวลาอ่านหนังสือยังไงครับ
ก็ส่วนมากก็จะทำงานไปด้วยแล้วก็เราอยู่มาหน้าจอคอมแล้วก็ สามารถเอาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาอ่านได้แล้วก็จะอ่านบนจอคอมไปเลย
ในส่วนของพละศึกษาล่ะครับเตรียมตัวยังไงครับ
การศึกษาก็ พยายามจะวิ่งทุกวันวันละประมาณ 20-30 แล้วก็จะเป็นทดสอบตัวเองตามเกณฑ์ที่เขากำหนดครับ1 กิโล4 นาที 55แล้วก็จะพยายาม ทดสอบตัวเองดู
สุดท้ายนี้อยากให้ฝากถึงคนที่เขากำลัง เตรียมตัวสอบนายสิบตำรวจด้วยครับ
ก็ การเรียนทดสอบก็พยายามอ่านแล้วก็ทบทวนอยู่ประจำนะครับ อ่านให้เข้าใจก็สามารถทำข้อสอบได้
ครับ